สวัสดีครับผมเจมส์หากินทั่วทีบนะครับผม เออหายามหนูนะครับ เมื่อวานนี้มาดักไว้นะครับผมไม่ได้ทายนะครับฟ้าวนะครับผมคำนะครับ เดี๋ยวตอนนี้มาลุ้นน้ำกันครับผม สิมานซ้ำไหนนะครับเมื่อนี้ ไปไปลุ้นกันครับผม ไปเบิ่งรังแรกครับผม โอ้นิ่งนะครับ รังแรกนิ่งนะครับผม เดี๋ยวนึงใส่ฟูนครับผม เดี๋ยวอยากเก็บก่อนครับ เอาครับผมรุ่นรังถัดไปครับ เป็นยังไง โอ้นิ่งนะครับผม เนี่ยหนูใหม่ๆอยู่ด้วยครับ ไปเก็บก่อนครับผม หนูก็งามอยู่เด้ครับผมแต่ว่ามันมีว่าเป็นดักถือกหลายแล้วนะครับ โอ้ยขึ้นนิ่งแท้เนาะนี่เนาะ นิ่งนะครับผม หลังหนึ่งเซเว่นเป็นยังไงโอ้ นิ่งครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะครับผม ครับผมรุ่นหลังถัดไปครับ <coughs> อืม มันจะเงียบนะครับผม งามๆเลยครับ นิ่งนะครับผม สงสัยนูนจะบ่ออกนะครับผมแต่ว่าเห็นว่าคนดักนะครับดูแผ่ว แผ่วเต็มเลยครับผมมันจะดักไปสองสามคนนะครับ เพราะว่าแผ่วก็คือกันนะครับผม ผมน่าจะเป็นคนที่สามที่สี่แล้ว แผ่วก็หลายหลายมันมีแต่แผ่วเพิ่นนะครับ ไปรุ่นต่อไปครับผม เดี๋ยวสีใดนะครับ โอ้ยนิ่งคือเก่าครับผมนี่ครับ มีเสียงขยับ เฮ้ยมีโอกาสครับผมมีเสียงมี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 เสียงขยับนะครับ เดี๋ยวเบื้องหลังนี้ก่อน โอ้หลังนี้ก็เงียบครับผม อืมมีขยับอยู่นะครับผม เดี๋ยวขอเก็บสองอันนี้ก่อนครับ เอาครับผมลุ้นกันครับมีเสียงขยับอยู่นะครับผม โอ้ยหนูหน่อย <laughs> หนูพุกหน่อยครับผม เดี๋ยวขออยากจัดการก่อนครับ อ่ะพี่น้องนับหนึ่งครับผม หนูหน่อยนะครับ ไปรุ่นหลังถัดไปครับผม ไปรุ่นหลังถัดไปครับผม <coughs> โอ้นิ่งนะครับ หนูน่าจะตื่นไปแล้วนะครับผมเพราะคนดักหลายนะครับเห็นห้อยถือกไปหลายแห้งนะครับ สี่หาโตเลยครับผมห้อยถือกนะครับผม ไปไปเบิ่งฟังพุ่นนะครับผม ข้างบนอีกสองสามหลังนะครับ เอาครับผมรุ่นข้างนี้ครับ มีเสียงเรียนนะ หาลุ้นกันครับผม วันนี้จะเป็นจังไหนนะครับ โอ้นิ่งนะครับผม โอ้มันก็นิ่งนะครับผม <laughs> ลุ้นข้างบนนี่ครับลุ้นครับผมลุ้นลุ้นโอ้ยเนาะ โรแมนติกครับเลยหนึ่งทางของพี่น้องเอ้ยเบิ่งเพีย นิ่งนะครับผม พี่น้องเอ้ยเบิ่งหมอครับผม งามๆเลยครับหมอกโอ้มันนี้อากาศเป็นเย็นๆนะครับผม ดูว่ามีหมอกด้วยนะครับ หกโมงครึ่งเลยนะครับผมท่านได้แจ้งอยู่นะครับ ไปหาไปลุ้น กับหนูต่อครับผม เอานะครับผมมาอีกหมายหนึ่งเอานะครับ ตรงนี้นี่ใช้ไปประมาณ เจ็ดแปดหลังนะครับผม ไป ลุ้นกันครับ นี่ครับผมแพ้วดักไปตรงนี้นะครับผม ลุ้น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 โอ้ยเดี๋ยวมากับ นิ่งครับผม ทางลงนะครับผม นิ่งนะครับไป ไปดูหลังถัดไปครับผม ไปดูหลังนี้ครับผม <coughs> นี่ดักหนาหูครับโอ้ยหนอ นิ่งคือเก้าครับผม จะห่วงงามนิ่งครับผม ไปครับ อยู่สาคุณอีกนะครับผม อ่ะพี่น้องครับ ไปลุ้นน้ำกันครับ โอ้พี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ยตัวสำเนียงก็เขากลับแล้วโอ้ตายแล้ว หนูหน่อยนะครับผม เฮ้ยตัวสำเนียงก็เขากลับเนาะบักหนู นี่ครับผมตัวนี้หน่อยครับ ไป นับแต้มสองเขาครับผม แต่ไปรุ่นหลังทางพุ่นครับผม เอาแล้วครับผม ขามมาฟังนี่นะครับโอ้งามงาม ขามมาฟังนี่ครับผม โอ้ยกับเบิ่งมันนิ่ง นิ่งไม่ได้ครับผม ดูว่า นิ่งนะครับ โอ้หลังนี้ก็นิ่งนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเก็บไว้ครับ อยู่ทางนั้นอีก หลังหนึ่งนะครับผม ไปมีหลังหนึ่งนะครับผม เป็นห้างขุดหูใหม่ๆนะครับก็เลยลองใส่เบิ้งนะครับผม ถ้ามีก็มีอยู่ตัวเดียวครับหูนี่ รุ่นเลยครับผมเป็นยังไง โอ้นิ่งคือเก่าครับผม นี่ครับให้เพิ่งขุดงูออกมาอีกนะครับนี่ขุดใหม่ๆเลยครับบ่ออกนะครับผม ไป เก็บกันครับ ไปครับผม มือนี่สองหลังนะครับ ไปลุ้นครับผม นิ่งครับผม หลังหนึ่งตรงนู้นครับ เมืองหลังนี้สิเป็นยังไงอืมพี่น้อง เอออยู่ข้างนอกเลยครับผมโอ้สงสัยห้อยหมามากัดนะครับผม โอ้ยเรียบร้อยครับผมเรียบร้อย เอาผมนะครับได้มาอีกหนึ่งแต้มนะครับผม <laughs> ตัวงามๆครับ เอากล่องโฟกัสอีก อ่ะนี่ครับผม หนูหัวใหญ่นะครับผม นับมาหนึ่งแต้มครับผมไปรุ่นหลังถัดไปครับผมอีกหลังสุดหนึ่งหลังสุดท้ายนะครับอ๋อจะได้เพิ่มบ่นะครับผม เอาครับผมรุ่นหลังสุดท้ายครับ หลังสุดท้ายโอ้ยเดี๋ยวมันก็ นิ่งมาแต่ไกลครับ นี่ครับ หนูอาจจะบ่เข้ากลับนะครับผม โอ้ยเรียงกันสวยๆอยู่ได้พี่น้อง ไปเรียบร้อยครับผม เอานะครับผมสรุปผลงานก็คือสามแต้มนะครับ ยังดีที่ได้นะครับผมโอ้ยเก็บสิไปเหี่ยว อ่ะ ในสามแต้มนะครับผม เอาครับผม ยังดีที่ได้นะครับโอ้ เดี๋ยวนี้ไม้หาดักยากนะครับผมเพราะว่าเขาหาดักเบิดนะครับดักบ่วงนะครับผม แต่ว่าเมื่อเลี้ยงนี่อาจจะหาดักบ่วงบ้างนะครับผมเพราะว่าหมองที่ว่ามันบ่เข้ากลับนี่ไม่ต้องหมองงามๆนะครับไม่ได้หนูใหญ่นะครับผม แต่เมื่อเลี้ยงว่าอาจจะได้ดักบ่วงนะครับ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ